สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดี อ่า ตอนบ่ายๆนะ ประมาณสี่โมงบ่ายสี่โมงจะครึ่งแล้วนะคะพบกับแนวทางแนวทางฮานอยของแอดนะคะฮานอยวันนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ อ่าใครรวยรัฐบาลไทยบ้างคะทุกคนรัฐบาลไทยแอดให้ตัวนี้ไปเนาะงวดนี้นะคะให้ตัวนี้วิ่งรูดแปดกับสาม อ่าเขาเข้าเก้าแปดแปดเก้าล่างนะคะ แล้วก็มาเข้าศูนย์สามบนก็คือวิ่งถ้าใครวิ่งรูดแปดกับสามก็จะได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ อ่ะเรามาดูของวันนี้นะคะ วันนี้ อ่า วันนี้นะคะ ตัวเด่น แอดได้สองสี่เจ็ดหนึ่งหกสองสองสี่เจ็ดหนึ่งหกสองวิ่งรูดหกกับสองฟันหกนะคะ จะวินตารางก็จะมีหนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่งเจ็ดสองสองเจ็ดสี่หกหกสี่สองสี่สี่สองสี่ห้าห้าสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งอ่าสี่เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งนะคะ เบิ้ลก็จะมีสองสองเจ็ดเจ็ดห้าห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ เบิ้ล ส่วนตัวเจาะก็จะมีหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งเจ็ดสองสองเจ็ด อ่าสองสี่สี่สองสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะ ตัวเจาะหรือใครจับวินในตารางก็ได้นะคะ จับสามตัว อ่าสามตัวแอคเข้าบ่อยอยู่นะหนึ่งสองสี่หนึ่งสี่หกหนึ่งหกสองประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ลองจับวินดูนะ แต่ที่เน้นก็คือในวิ่งรูดหกกับสองแล้วก็ ฟันหกนะคะ ส่วนเลขธูปวันนี้นะคะ เลขธูปแอดได้ตัวนี้นะห้าศูนย์ศูนย์นะคะห้าศูนย์ศูนย์เผื่อใครใครจะไปเล่นนะศูนย์ศูนย์แอดก็จะตีเป็นศูนย์สองตัวก็ทุกคนก็ลองตามดูนะคะศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์หรือ อ่าห้าสี่สี่ห้านะคะ ประมาณนี้ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยทุกคนจ้า